ดัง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 หลวงปู่ไม่ได้ยินเอาใหม่หนึ่งสองสาม กอเอ้ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า
หันหน้ามาทางนี้สิ
คอขวดของเรา
ของเรา
คอควายเข้านา คอคนถึงขัน เอาดังกว่านี้ หมูขวักไขว่ ปอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ดัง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 พอพึ่งทำรัง
อาพึ่งทำรัง
ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้งแม่ถือให้ทำไมมันถือแล้ว ฟอฟันสะอาดจัง
หาจังหาคำเผากลางไว
ทอต้องเผากลางใบ มอมา
หาคือคัก
ยา
หายักษ์เขี้ยวใหญ่ เรือพายไป
ล
ลิงใจเรา เราเวนลงยาม
าสอสลา
ยาเงียบเหงา
เงียบ สอ
โหระสีหนวดยาวตัวเสือดาวกวนอ พอหีบถ่ายป้า
ใส่
รอจุลา
ถ้า
ข้าวยอ
อ
อ่างเนืองนอง
ฮอนก
เฮ้เฮ้ เต้เต้
เต้า
เฮ้
เย้นับเลขให้หลวงปู่ฟังได้ไหมคะนับเลขอ่ะนับเลขหนึ่งถึงสิบ นับเลย
หนึ่ง สอง
อ่ะนับเลขดังๆหนึ่งสองสาม
ถึง หนึ่
หนึ่ง
งสอ
สอง
ง
สาม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบนับเป็นภาษาอังกฤษทีนี้
ไป
One อ่ะ
ลูกจะหลุนนี่ลำบาก
อนุบาลกดปุ่มเอาอนุบาลกดปุ่มเอา
One
One two three
two three
four
four
five six seven eight
nine
nine
ten
ten.
โอ้โห มีกองเชียร์นี่ ป้าเชียร์เยอะเลย
อ่ะ
ต้องหมุนหนึ่งรอบนะหมุนหนึ่งรอบ
เดี๋ยวไป
ไป
ลูกปุนลูกลูกลูกทานเนื้อปลาไหมคะ
สามค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ปาหน้าสงสาร
แล้วลูกทานเนื้อวัวไหมคะ
ไม่ชานค่ะ
ทำไมคะ
เวลา
วัวน่ารักแล้วลูกทานเนื้อหมูไหมคะ
ทา ไม่ชาน
ทำไมล่ะคะ
หนูละ หนูหนูน่าสงสาร
เออหมูน่าสงสารแล้วลูกทานผักไหมคะ
ทาน
ทำไมถึงทานผักล่ะคะ
อยากได้แข็งแรง
ทานผักจะได้แข็งแรงแล้วลูกทานถั่วไหมคะ
ทาน
ทำไมทานถั่วคะ
จะจะได้แข็งแรง
จะได้แข็งแรงทำไมลูก
อะโวคาโดไหม
อะโวคาโดทานไหมคะ
เอา
ได้ข่าวว่าชอบอะโวคาโด
ไม่ใช่ถามว่าอยู่ไหนล่ะคะ
ลูกฉลาดจังลูกไปเรียนมาจากที่ไหนคะ เรียนมาจากที่ไหนคะ
ยาย
เรียนมาจากที่โรงโรงไหนโรงเรียนไหม โรงเรียนลูกอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ชื่อว่า
เอาอีกดังๆหลวงปู่ไม่ได้ยินโรงเรียนอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ชื่อว่า
อุ้ยดังๆอีกที่อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามโรงเรียนอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ชื่อว่า ไม่ชื่อว่า
อยู่ที่วัดค่ะ
วัดไหน
ลง
เรียนวัดลิงคก
เออวัดอยู่ไหนคะ วัดอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ชื่อ
วัดอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ ชื่อ ชื่อ
วัดอยู่ที่ไหนคะ
ชื่อตรงนั้น
ฮะตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้เหรอวัดอยู่ตรงนี้
วัดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
โรงเรียนวอลเล่ท่าทางเต้น
เอ้ยจะสามทุบจะสามขวดละ
ใกล้จะสามขวบแล้ว
แหม ยังไม่โตที
บอกว่าอยากมากราบหลวงปู่ค่ะแต่ว่าพอดีฝนตกก็เลยบ่ได้พายเรือออกมาจากมือเลยค่ะแล้วปุณปุณนั่งรถหรือนั่งเรือออกมาหาหลวงปู่คะ
ตั้งเรือ
นั่งเรือน้ำท่วมเยอะไหมคะ
ตั้งเรือ
ท่วมเยอะแค่ไหนล่ะลูก
เรียกกันนี้
โอ้แค่นี้เลย ลูกไปอยู่กรุงเทพคิดถึงหลวงปู่หรือเปล่าคะ
คิดถึง
คิดถึงมะเขือเทศเหรอ
แล้วลูกชอบกินมะเขือเทศไหมคะ
เจ้า
อื มชอบกินมะเขือพวงไหมคะ
เจ้า
ทุเรียนล่ะ
เด็กๆชอบกินมะเขือพวงได้
ทุเรียนล่ะทุเรียนล่ะ
ไหนไหนไหนบอกหลวงปู่ลูกชอบกินทุเรียนไหมคะ
เจ้าเจ้า
ไม่ชอบทำไม
ทำไมไม่ชอบทุเรียนชอบมะเขือพวง
อ่าหลวงปู่ถามว่าทำไมทำไมลูกไม่
เอ้ ยไม่ชอบกินทุเรียนแต่ชอบกินมะเขือพวงเว้ย
แปลกดี
ทำทำไมลูกไม่กินทุเรียนคะ ทุเรียนมันเป็นอะไรคะ
เก
ฮะ
เก
ทุเรียนเป็นอะไรลูก
เต็ม
ทุเรียนมันเหม็นเหม็นเหมือนอะไร เหม็นเหมือนอะไรคะ
ทุเรียนก็
เหม็นเหม็นเหมือนอะไร
เหมือน
เหมือนอะไรคะ
เหมื
เหมือนอะไรอะ
อน
บอกว่ามันเหม็นเหมือนอึอยู่บ้านพูด
ไม่น่าเรามีเหตุผล
โอ้ยดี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 กินมะเขือพวงชอบมะเขือพวงแทนมะทุเรียนดีมาก
ผลไม้ที่
แต่วันหลังเราบัวลูกมะเขือพวงไปแลกทุเรียน
มีบักทุเรียนกับบักหมี่นี่แหละค่ะปุณบ่กิน
โอ้มีก็มากิน
มันเหมือนอื้อ
ค่ะผลไม้อื่นกินเบิดอยู่ค่ะ
เออ
ยกเว้นบักทุเรียนกับบักหมี่ค่ะ
เออตลกเลย
มือหนึ่งพอจับบักทุเรียนยัดปากให้ไปยืนไห้อยู่หน้าห้องน้ำ
แกงแกง
แล้วก็อ่อนผ่ามือมาปัดลิ้นออก
แกง
ให้ว่าสันนี่
ถือแกงแบงแบงเลย
เออดีเว้ย ดีบ่เปลืองเงิน
บัดใหญ่มากผัดจีแอลอยากกินซะละค่ะ ตอนนี้ว่าในใหญ่ก็เลยบ่กิน
โดนหลอกใหญ่มากโดนหลอก
กินแต่ว่าแข็ง
อืม กินในบักแข่งเก่งเลย
อืมค่ะ ต้มแล้วนั่งกินเป็นจริงเป็นจังเลยค่ะ
เออเก่งเลย
แก่คนคนแก่
ผู้ผู้เฒ่ามาเกิดแล้วเนี่ย
ไปจ๋า
สันติเหรอ
ลูกสวดมนต์เป็นหรือยัง
ให้มันเพีย
ค่ะจะจะไปสันติอีกแล้วค่ะวันที่แปดนี้มีรายการนับถอยหลัง
มัน
เปิดตัวเพลงคนโลกเก่าค่ะอาตุ้มศรีสไลร้อง แล้วก็มีพี่หนึ่งจักรวาล
แสงมนต์แม่ไม้ ลอยมา
ลูกร้องหลวงปู่ต่อลงไหมในทานสวัสดอะ เวลาปุ่นอยูซื่อๆกับสิร้องเพลงอันทานสวัสด
โอ้
กับกับแม่มูนค่ะ
โอ้โห
แบบร้องอยู่ผู้เดียวกับสิอารมณ์ดีร้องอยู่สองเพลงนี้แล้วค่ะ
เก่งเก่งเก่ง ให้ร้องให้หลวงปู่ฟังดี
ร้องเพลงทานสวัสดให้หลวงปู่ฟังหน่อยเอายืนขึ้นถือไม้นักร้องพร้อม
โอ้กระแสทานเจ้าเอ๋ย
อุ้ย นี่หลวงปู่ร้อง
เอาเลย
เน่เอายืนขึ้นร้องเพลงทานสวัสด
เอาร้องยืนร้องเพลง
ทานสวัสด
เอาโอ้กระแส
หนึ่งสองสาม
ข้าม
โอกระแส
ว่าเส้นทางเจ้าเอ๋
ทานเจ้าเอ๋ย
ยแต่
หลังเลยไหลใหญ่ล่องลอย
ลอ ย หา
ผ่านเลยทนไม่
ไม่
หยุดคอย
คอย
ฉุดใจไกลให้โศกสัน
แกบอยให้ช่วงหา น
ดุดคนรักมาจากไกล
คนรัก มา จากไกล
พรากใจ
รัก
รักไป
ไปจากกัน
จากกัน
หันเดิน
ผ่านไปรักจริงดับพลัน
มันกลับกัน
ปล่อยให้ฉันสมเศร้า
ปล่อยฉันคงเข้าใจ
ใจ
ใช่ไหมนะ
เรียนนอก
โอทานน้ำ
โอ้ทานน้ำทาน
ถ้า
ทานสว
สวัสดิ์
สวัส
ัสดิ์ที่ฝัน
ที่ฝันพาแกฉัน
ใจฉันไป
ไปกับทางทั้งหลาย
ลัง โหลดนำรักไปมอบเธอเอา
เงือบรัก ไป หมดเลย เอาไว้ จะ
อย่า
รักใจลาย
นี่
โอ้โนตัวเก่า
เก่ง มันขึ้นเสียงสูงต่ำไม่เป็น
โน้ตตัวเก่าเว้ย
เพิ่งหัดพูดสองขวดแล้วสองขวดกว่า
โอ้กระแสทานร่มเย็นไม่เอาต่อ
ใกล้ถึงสามขวบ
อืมสิบสามสิบเอ็ดธันวา
ทำให้เขาพูดเร็วขึ้นนะเนี่ยใช้เพลง
เดี๋ยว ธันวาเนี่ยสามเอ็ดธันวานี่ก็สามขวดเต็มเล่า
เอ อ อุ้ย
ลูก ลูกปุณจะสามขวบแล้วนะคะใกล้แล้วค่ะ
ไม่จ๋า
จะ
ตื่นมาก็หิวข้าวแล้ว
กินเข้าไปตัวโตๆหน่อย
สงสัยไม่พอมั้งกินไม่พอมั้ง
ตัวเท่าเดิมนะเนี่ย
กินน้อยป่ะ
เฮ้ย กินน้อยนะ จะตัวโตจะ
ตัวเท่าเก่านะ
แบบ
ช้าๆ
เขาจะมีปัญหาแบบว่า กลางเว้นถ้าได้กินเนี่ยมีสารพิษแล้วกลางคืนเขาสินอนบ่ได้ค่ะ
โอ้โห
เขาก็เลยนอนบ่ค่อยหลับ ต้องกินแต่แนวแบบในวัดในวัดนั่นสิ
โอ้ยนอกบ้านเมื่อไหร่ไปวัด
ขั้นมือ ขั้น
กดเดี๋ยวมันไม่อัดนะ
ขั้นมือใดแมวแนวแสบไปกินนี่เขาสินอนบ่ได้ แล้วเขาก็เลยค่ะเป็นเหตุผลที่เขาพักบ่ค่อยพอกลางคืนนะคะ
มามาขึ้นหนูอ่ะ มุดบางวางเออ
พวกก๋วยเตี๋ยวพวกเส้นเอาไหมเนี่ย
เอาให้ตรงนี้
ก็ก็กินได้อยู่ค่ะขั้นของในวัดที่บ่มีผงชูรสนะคะ
น่ะ
โอ้โห
โอ้โห
กันนั้น
รายละเอียดด้วยนี่
มีมีผงชูรสนี่เขาก็สินอนบ่ได้กลางคืนนะคะเมื่อคืนนี้ดิ้นตกเตียงหรือเปล่าคะใครตกเตียงใครตกที่นอน
โอ้ โอ้โหตกเตียงเชียวเหรอ
ตกที่นอน
โอ
<laughs> เขา
ที่
้
นอนบ่ได้ค่ะเมื่อคืนเนี่ย
นอนไม่สูงมั้ง
เมื่อคืนนี่
ที่นอนสูงไหม
แม่น ให้กินขนมเซเว่น
คอหักเลย
<laughs> เขาก็เลยนอนบ่ได้เขาก็เลยดิ้นไปดิ้นมาตกที่นอนเลย แล้วใครไต่ขึ้นมาเองคะ
ใช้เองด้วย
ใครไต่ขึ้นมาเอง
อ่า
แมวปุ่นหายไปใส่ข้าวหนึ่งไต่ขึ้นมาเองค่ะตกที่นอน
อ้าวมีอะไรนั่น
อ๋อ รายงานสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวลืม
ปะ งั้นน้องไปก่อนนะคะหลวงปู่อ่ะ
อ้าว เออ
อ่า
อ่ะ
ไปครับ
ขอให
ขอ้ให้
หลวงปู่
หลวงปู่
มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
ที่แข็งแรง
ที่แข็งแรง
น้องปูน
หลวงปุณ
จะไป
จะไป
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
แล้วน้องปูน
อ่า
แต่ละบุญ
ก็จะ
จะจะ
คิดถึง
คิดถึง
หลวงปู่
หลวงปู่
ด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
น้อง
อ้าว
หลวงปุณ
ปูน จะสวดมนต์
ช่วยสวดมนต์
ผ่านลำโพง
ผ่านลำโพง
กับหลวงปู่
กับหลวงปู่
ค่ะ
ค่ะ
นี่รู้จักถือไม้ด้วย
เดี๋ยวจะไม่ทันนะ
แหมเป็นเด็กถือจริงๆเลย
เด็กสร้างนะเด็กสร้างเด็กสร้าง
อ้าวสาธุ
อ่ะเตรียมกราบหลวงปู่อัญชล
ไป ต้องกราบ
ี
วันทา
ค่ะ
ว่า
ขึ้นกราบนมัสการค่ะ
ที่ สารคา
อ่านมัสการท่านแสนบุญด้วยค่ะ
กันเลาะ
เตรียมกราบ
กราบ
กราบ
มันต้องเอียงตัวไปเอียงตัวมาด้วยนะ
ตัวยังไม่ตั้งตรง
นมัสการค่ะ เอากราบลาคุณยายทั้งสองด้วย กับผู้ใหญ่
โอ้
กับผู้ใหญ่กับไง
เอา มือไม่ต้องแบนนะคะกราบ
เออกลับเป็นอีกแฮะ
กราบสวยเก่งมากเขาไปเขาไปงานไงเขาไปงาน
กลับผู้ใหญ่ไม่แบมือก็กราบเป็นอีกอ่ะ
ไม่แบมือด้วยเว้ย
เขาไปงานถ่ายศพใช่ไหม
กราบลายายนิ่มนะ
เก่งเว้ย
เขากราบกับเขาด้วยป่ะ
ไม่ทำเป็นนะเนี่ยฮะ
ค่ะ
เออเก่งเก่ง
คนนี้
กราบกับยายนิ่ม
เก่ง
เออกราบ
ทำกับยาย
กราบไม่
กราบ
นิ่ม
กราบไม่ต้องแบมือไม่ต้องแบมือกรา
คารวะไม่แบมือด้วยเออ
โอ
บ
อ้าวรู้
โอ้
้
นะ
รู้จักวางมือด้วยนะเนี่ยสาธุสาธุ
สมมุติถูกหมด เก่งเก่งเก่ง
นะคะ
แม่
ใช้ได้ใช้ได้
เก่ง จริงๆ
โรงเรียนอยู่ที่ไหนคะ
รู้จักวางมืออย่างนี้ด้วยนะก่อนกราบเนี่ยโอ้
อ่า
โรงเรียนอยู่ที่วัด
เรียนอยู่ที่วัด
โรงเรียนอยู่ที่วัดโรงเรียน
เด็กวัดเอ้ย
แสดงว่าใช้ได้ไปออกงานมานี่ใช้ได้ใช้ได้
เป็นเด็กวัดโดยแท้
ย่าไปงานเขาเจ้ากับเอ็นดู เจ้าของโรงแรมมนเทียนนะคะเขาเจ้าว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาเจ้าเป่าแรงมาอุ่มเอาเขาเจ้าว่าคือเป็นตาหักแท้เลย ตอนน้อยๆไปกราบกับรุ่นพี่ปวสค่ะ
เป็นสีสันของกองถ่าย
ตัวเล็กตัวน้อยเนาะ อีกหน่อยมันโตมันก็ไม่ไปนางเจ้าแล้ว
ทำไมล่ะคะ
ไปเข้าโรงเรียน
ไปไป
ไป
โอ้ยเขาก็ติดเพื่อนเขาเนาะ
ก็เข้าโรงเรียนไม่ได้ไปด้วยแล้วเข้าสัมมาสิกขา
เขาก็ไปกับเพื่อนแล้วแม่เตรียมใจไว้เลย
อ๋อค่ะ ค่ะเอาคุณบ๊ายบายคุณยายก่อนบ๊ายบาย
พ่อแม่จะร้องไห้หาลูกกติคนนี้
ไปแอบซ่องแล้วค่ะ
แหม รู้จักคานนะลงไปคาน
เกาะรั้วสองใช่ไหมคะ